รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางดวงตาทิพวรรณ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านครั่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารโรงเรียนบ้านครั่ง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม โดยยึดนโยบายกลยุทธ์จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง มาตรฐานการปฏิบัติของโรงเรียน และการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เป็นแนวทางในการบริหารภายใต้วิสัยทัศน์ Student First คุณภาพนักเรียนสำคัญที่สุด โดยข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การบริหารวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง ปรับปรุงโครงสร้างหลักสูตรของโรงเรียน โดยให้สอดคล้องกับนโยบาย หลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรท้องถิ่น หนึ่งจุดสอง พัฒนาแหล่งเรียนรู้และปรับปรุงระบบไฟฟ้าประปา และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เหมาะกับการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม จัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย หนึ่งจุดสี่ ติดตั้งสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน หนึ่งจุดห้า นำระบบ ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที มาใช้ในการเรียนการสอน และติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง เพื่อบริการกับบุคลากรและนักเรียน หนึ่งจุดหก จัดห้องสืบค้นข้อมูลไว้บริการนักเรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สนาม บี บี แอล เพื่อพัฒนาสมองทุกๆส่วนก่อนการเริ่มเรียนในแต่ละวัน สอง การบริหารงานบุคคล สองจุดหนึ่ง การพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ด้วยการส่งครูเข้ารับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดจนการพัฒนาทางสื่อ ไอ ซี ที สองจุดสอง บุคลากรในสถานศึกษามีการจัดทำและปฏิบัติตาม ไอ ดี Plan สองจุดสาม จัดสวัสดิการให้แก่บุคลากร สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ สาม การบริหารงานแผนงานและงบประมาณ สามจุดหนึ่ง จัดทำแผนปฏิบัติการโดยจัดโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายในระดับต่างๆ สามจุดสอง การใช้จ่ายงบประมาณตามโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ สามจุดสาม การบริหารงานที่มีความคล่องตัว โปร่งใสตรวจสอบได้ สี่ การบริหารงานทั่วไป สี่จุดหนึ่ง ปรับปรุงอาคารเรียนและห้องเรียนพื้นห้องให้เอื้อต่อการเรียนการสอน สี่จุดสอง ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีบรรยากาศร่มรื่น และเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน สี่จุดสาม จัดทำรั้วโรงเรียนให้สวยงามมั่นคงแข็งแรง สี่จุดสี่ จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกเดือน และจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา จากการดำเนินงานต่างๆ ส่งผลให้ผู้อำนวยการครูและโรงเรียนประสบผลสำเร็จ และได้รับรางวัลดังนี้ นางดวงตาทิพวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านครั่ง ได้รับรางวัลคือ หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับชาติรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศระดับเหรียญทองกิจกรรม รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โดยหน่วยงานโครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน สาม ได้รับเกียรติบัตรครุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันกิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ห้า ได้รับรางวัลเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับยอดเยี่ยม หก ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรมสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เจ็ด ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้สนับสนุนโครงการปันความรู้พื้นฐานเพื่อการศึกษาเด็กไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด ได้รับวุฒิบัตรผ่านการอบรมออนไลน์หลักสูตรสำหรับผู้บริหารภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้นำองค์กร English Communication for Leaders จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เก้า ได้รับวุฒิบัตรผ่านการอบรมออนไลน์หลักสูตรสำหรับผู้บริหาร เทคนิคโคชชิ่งสำหรับผู้บริหารจัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม สิบ ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ผลงานระดับสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนบ้านครั่งได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันทักษะภาษาไทยในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง โรงเรียนบ้านครั่งได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมเขียนเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันทักษะภาษาไทยในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม โรงเรียนบ้านครั่งเข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับคุณภาพ สาม ดาวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ โรงเรียนบ้านครั่งเป็นโรงเรียนที่มีคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนวิธีอื่นๆ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า โรงเรียนบ้านครั่งเป็นโรงเรียนที่มีคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับยอดเยี่ยม Best of the Best หก โรงเรียนบ้านครั่งเป็นโรงเรียนที่มีคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ เจ็ด โรงเรียนบ้านครั่งผ่านการประเมินรอบที่ สอง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานของครู หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านครั่งทุกคน ได้รับเกียรติบัตรครุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ครูโรงเรียนบ้านครั่งทุกคน ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับยอดเยี่ยม Best of the Best สาม นางสาวนกยูงปานุเวศ ครูระดับประถมวัยได้ผ่านการประเมินรอบที่ สอง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สี่ นายพิสุทธิ์บุญเย็นเป็นผู้ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพเนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า นางสาวนกยูงปานุเวศครูผู้สอนดีเด่นระดับปฐมวัย รางวัลเสมาทองคำ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก นางสาวพิชยานินสุภสรครูผู้สอนดีเด่นสาขาวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด นางสาวศิรพัฒน์สอนแผ่นศิลา นายพิสุทธิ์บุญเย็น รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ แปด นายพิสุทธิ์บุญเย็น นางสาวนกยูงปานุเวศ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ผลงานนักเรียน หนึ่ง เด็กหญิงสุนิสาพันษา ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันความสามารถทางภาษาไทย ตามโครงการ สพปศรีสะเกษเขต สอง วิถีใหม่ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เด็กหญิงอิสริยา รสชาติ ได้เข้าร่วมการตอบคำถามสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบหก ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัดประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม เด็กหญิงกรุณาวงศ์คีรี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ เด็กหญิงจีรนุชเกศสุภะ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ห้า เด็กชายสุริยะฉายสำราญบำรุง เด็กชายวีรพัฒน์ นินวัน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประเด็นท้าทายโดยใช้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นสพฐตามตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนจำนวน สิบ ข้อ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนบ้านครั่ง มีแนวทางการวางแผนการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียน เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยร่วมกันวางแผนป้องกันแก้ไข ควบคุม กำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานอย่างสม่ำเสมอ ข้อ สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ค้นพบพรสวรรค์ ความสนใจ ความถนัดในอาชีพของตนเอง ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในห้องเรียน สถานประกอบการ โรงเรียนบ้านครั่งจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และสมรรถนะของผู้เรียนในทุกระดับ ประเด็นท้าทายโดยใช้จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง หัวข้อคิดอ่านเขียนก้าวหน้า Reading สนองนโยบายจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง Smart Student นักเรียนฉลาดรู้เป็นคนดีมีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จุดเน้นที่ สี่ ซึ่งส่งผลให้มีผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในด้านการอ่านอาทีสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สอง มีผลการทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาพื้นฐาน เอ็น ที สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกด้าน สาม มีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สี่ มีผลการทดสอบการอ่านเขียนคำพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ระดับกลุ่มเครือข่ายเป็นที่น่าพึงพอใจ ห้า เด็กหญิงสุนิสาพันษา ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันความสามารถทางภาษาไทยตามโครงการ สพปศรีสะเกษเขต สอง วิถีใหม่ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง หก เด็กหญิงอิสริยารสชาติ ได้เข้าร่วมการตอบคำถามสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบหก ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัดประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ระดับปฐมวัยได้ผ่านการประเมินเพื่อขอรับตราพระราชทานคงสภาพครั้งที่ สอง ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของบุคลากร โรงเรียนบ้านครั่ง จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า งามสง่า สถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่งที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ